สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC พิษหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่าน และสวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้เราจะพูดถึงความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาที่จะว่าที่หัวข้อเขาได้เอิ่นเกินว่า อุ๋งอิ๋งอยู่บ้านค่ายระยองครับ เป็นอย่างผมคือว่าจังสั่นพี่น้อง ก็เพราะว่า มาเบิดจังหวัดบ่ครับคนนะครับ มันคือหลายคักหลายแน่แท้มาหามาเบิงอุ๋งอิ๋งมาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมเบิ่งจากคลิป หลายๆคลิปที่ลงผมจะนำคลิปของ ขออนุญาตคลิปของพอต้นมีมนต์ชัยมาลงพี่น้อง คนก็อัญญะหลายอยู่คือเก่าหลายอยู่ไปงานใดก็ หลายพี่น้องไปงานใดก็แต่ว่าอยู่ระยอง ที่บ้านค่ายถือว่ามันเป็นเขต มันบ่แม่นโซนภาคอีสานหรือว่าโซนกรุงเทพนะพี่น้อง ไปเป็นโซนภาคตะวันออกอยู่บ้านค่ายก็ ขนาดเป็นวันธรรมดาพี่น้องขั้นธรรมดา เต็มอาญาเลย นี่ครับความปังยังว่าความคงกระแสของอีหลาอุ๋งอิ๋งว่า แฟนคลับให้การต้อนรับอย่างล้นหลามอยู่คือเก่าพี่น้อง แฟนคลับ ก็หลายขึ้นอยู่คือเก่า ถึงบางคนจะมีคนแซะน้องว่า อุ๋งอิ๋งกระแสตกกระแสสั่นแต่ว่า การันตีได้หลายงานที่ผมบ่ได้อัดคลิปมาหลายงานผมกับเฝ้ามองคลิปต่างๆอยู่ว่า มันแม่นที่เพิ่นแม่นที่พวกสายแซะเว้าบ่แต่ว่า ทุกงานก็การันตีว่า อาญะพี่น้อง อย่างงานอยู่ระยอง ขึ้นวันที่19ที่ผ่านมาที่ผมเห็นนี่ก็คือว่า อุ๋งอิ๋งนี่เกินไปแล้วล่ะเอ้ย คนมาหาหลายๆครับ เต็มอาญะพี่น้องล้นสนามครับ บ่ธรรมดาครับสาวน้อยเพชรแพงและอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา ตอนนี้น้องก็เก่งขึ้นครับอุ๋งอิ๋งน้องเก่งขึ้นหลาย หลายหลายก็เก่าหลายเพราะว่าอย่าง น้องเริ่มสามารถ entertain เว้า กับ FC แฟนคลับได้หลายขึ้น แล้วก็ถึงขนาดที่ บอสโจเพิ่นปล่อยให้มาออกงานผู้เดียวได้แล้ว ในฤดูกาลนี้ หลายๆเทื่อเขาจะเห็นบอสโจเพิ่นบ่ได้มาในเวทีหลายๆครั้งแต่ก็บ่มีปัญหาพี่น้อง เพราะว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งเขาเอาอยู่ครับ คลิปนี้ผมก็เอาความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งมาฝากคือ อุ๋งอิ๋ง ครับมันเป็นปกติของ อีหลาอุ๋งอิ๋งเขาไปไหนแฟนคลับกะเต็มสนามอาญายุงสี่ล่ะ ผู้ใดจะติดตามวงสาวน้อยเพชรแพงติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งจากคลิปต่างๆ หรือไม่คลิปเสียนนท์คลิปต่างๆ ที่ใกล้ชิดอีหลาอุ๋งอิ๋งจะได้เห็น ภาพทั้งสี่พี่น้อง ทุกงาน ทุกงานพี่น้อง แล้วก็หนังคายอ้อพี่น้องฝากเบิ่งหนังคายอ้อนะครับเด้อ เพิ่นจะฉายวันที่ 28 สิงหาคมนี้ แฟนคลับต่างๆ ทั่วประเทศทั่วโลกก็ไปเบิ่งครับ ว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอีหล่าจั่งใด เกี่ยวกับวงการหมอลำแนวใด ก็พากันไปเบิ่ง เบิ่งจั่งใด ไปให้กำลังใจกันว่าให้หลายๆ หรือให้ได้พันล้าน คือบอสโจเพิ่นเว้าได้ว่า ถ้าเพิ่นได้พันล้าน เพิ่นจะเฮ็ดสาธารณการกุศล เฮากะเป็นกำลังใจให้ ผมเชื่อว่ากะน่าจะถึงอยู่ล่ะครับ แล้วก็ฉากที่เพิ่นถ่ายทำเมื่อคืนวันที่ ฉากใหญ่ที่เอาแฟนคลับไปถ่าย 300 คนนี่พี่น้องกะจบลงด้วยดี แล้วกะเฮากะถ่าเบิ่งวันที่ 28 ว่าเพิ่นจะ หนังเรื่องนี้จะเข้าโรงวันที่ 28 สิงหาพี่น้อง กะคือว่าล่ะ ให้พี่น้องไปเบิ่งบทบาทของอีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าจะเป็นจั่งใด เพราะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาก็เป็นตัวหลักในการแสดงนะครับ ถึงจะมีนักแสดงสมทบจากทางอื่นมากะ ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นตัวหลัก คลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องก็ฝากความเคลื่อนไหวว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาฝากเฮาว่าผมเห็นความปังที่น้องกระแสน้องยังดีขึ้นเรื่อยๆ ปังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ ว่าคมชัดลึกอวอร์ดโหวตให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานำนะครับเด้อ ว่า KA3 พี่น้อง KA3 อย่าลืมครับ ไปโหวตให้กัน ให้น้องได้ 2 ปีซ้อน ให้มันเป็นจารึกในประวัติศาสตร์ว่าอุ๋งอิ๋งขวัญใจมหาชน 2 ปีซ้อน เพราะว่าปีนี้เฮาศึกหนักครับ ศึกหนัก เพราะว่าคนคู่แข่งมาก็บ่ธรรมดาสำหรับไลอ้อนนี่ เขาก็มีแฟนคลับบ้านฮักต่างๆ หลาย ฉะนั้นแฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาก็บ่ต้องน้อยหน้า โหวตเข้าไปครับ ไผบ่มีเงินก็โหวตทุก 10 นาที ไผมีเงินก็โหวต ซื้อไลน์โหวต 100 ประมาณ 25 คะแนนนะพี่น้อง ตามที่ผมได้เห็นว่าครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากช่องบ้านนอก ออนชอนนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนำแน่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ